ณ เมืองบาดาลอันเงียบสงบพญาอนันตนาคราชและพระนางอุษาอนันตวดีเทวีทรงสร้างสระบัวสุวรรณธาราเป็นศูนย์รวมพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองบาดาล ขณะสระบัวผลิดอก ดอกบัวหลวงสีชมพูดอกหนึ่งกลับเปล่งแสงเจิดจรัสบังเกิดเป็นเด็กหญิงผู้เปี่ยมด้วยพลังบริสุทธิ์ เด็กหญิงถูกขนานนามว่าศิลาวดีนาคินี พระนางเติบโตท่ามกลางความรัก เมื่อเติบใหญ่พระนางได้ร่ำเรียนวิชาเวทมนต์และธรรมะกับฤาษีสัทธะ ผู้เฒ่าผู้เรืองอำนาจ ในถ้ำหิมพานต์พระนางศิลาวดีนาคีได้ร่ำเรียนวิชาควบคุมพลังแห่งน้ำ เรียนรู้สมดุลแห่งธรรมชาติและความสำคัญของการเสียสละ ในช่วงเวลานั้น พระนางได้พบกับพญาเกศวร พญานาคสีขาวผู้มุ่งมั่นบำเพ็ญพรตเพื่อบรรลุโพธิสัตว์ พญาเกศวรเป็นผู้สงบนิ่ง และมีแสงแห่งความดีงามเปล่งประกายในทุกๆการกระทำ ทั้งสองนั้นได้ใช้เวลาร่วมกันในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งก่อให้เกิดความผูกพัน แต่พญาเกศวรนาคราชเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์เนื่องด้วยเขายึดมั่นในเส้นทางแห่งโพธิสัตว์ ข้ารักเจ้าแต่มิอาจครอบครองเจ้าได้ เพราะข้าต้องปล่อยวางแม้กระทั่งหัวใจของตนเอง คำกล่าวนี้ของพญาเกศวรนาคราชได้ทิ้งร่องรอยในจิตใจของพระนาง แต่พระนางก็เลือกเก็บความรู้สึกนั้นไว้ และมุ่งหน้ากลับบาดาลตามคำสั่งของพระบิดา เมื่อกลับถึงวังบาดาลพระนางพบว่าเมืองกำลังตกอยู่ในวิกฤต อสูรนาค วิญญาณอาฆาตของอดีตพญานาคผู้ทรงอำนาจที่ถูกเนรเทศกำลังครอบครองพลังมืด และหวังขโมยบัวสุวรรณธาราเพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเอง ขณะเดียวกัน พระนางได้พบกับพญาสุภลิต พญานาคสีทอง ผู้พิทักษ์แม่น้ำสายใหญ่ ทั้งสองนั้นได้ร่วมมือกันกำราบพญาอสูร แต่พลังของอสูรร้ายกลับแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิด พระนางตัดสินใจบุกไปยังวิหารโบราณใต้บาดาลที่อสูรซ่อนตัวอยู่ เพื่อชิงบัวสุวรรณธารากลับคืน หลังจากความสงบกลับคืนมาพญาสุภลิตเผยถึงความในใจต่อพระนางศิลาวดี เขาหวังให้พระนางอยู่เคียงข้างในฐานะผู้พิทักษ์ร่วมกัน แต่พระนางกลับเลือกเส้นทางแห่งหน้าที่ เจ้าคือเพื่อนร่วมรบของข้า และเจ้าจะอยู่ในหัวใจของข้าตลอดไป หน้าที่ของข้าอยู่กับสระบัวของพญาอนันตนาคราช พระนางศิลาวดีกลับไปยังสระบัวสุวรรณธาราเพื่อปกป้องดินแดนและพลังศักดิ์สิทธิ์ของบาดาล ในฐานะผู้สืบทอดแห่งพญาอนันตนาคราช พระนางศิลาวดีนาคินีทรงเสวยอายุขัยในภพนาค หนึ่งพันห้าร้อย ปี แล้วได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารสืบต่อไป